航空隊直縁配置に到達。
ปีเวียผู้การทุกท่านนะครับ อยู่ผมครับลอมนะครับ
防空体制移行完了。
ในการ HardtobTV อยู่กับเรือ
全艦
เอ็กซ์
最大戦速。
นะ โอเคนะครับ ใน map นี้เราจะมีเอ่อ tier เก้ากับ tier แปดหลงมาทีมละหนึ่งลำนะ ทีมละหนึ่งลำเลย ถือว่าแปลกมากที่จู่ๆหลุดมาแค่นี้ อืม แล้วก็โอเคมาดูก่อนนะว่า สอ่าทีมแต่แต่ละทีมมีอะไรบ้างรายชื่อนะ มี ซี วี ทีมละหนึ่งลำนะครับ บี บี ทีมละสี่ Cruiser ทีมละเอ่อสี่ ดี ดี หนึ่ง แล้วก็ Submarine สอง เปิดเครื่องบิน fighter สวนกันนะ อืม หนีนะครับ ตอนนี้จะเป็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ ปะทะ เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะ แล้วก็ผมจะเป็นเครื่องบิน Interceptor ส่วนฝ่ายตรงข้ามเป็นเครื่องบิน Combat Air เฉยๆ จะให้ดูว่า เอ่อ สายเนี้ยมันเล่นอย่างนี้แล้วมันจะได้เปรียบตรงไหนหรือยังไง โอเค เมื่อกี้เราก็แลกกันไปเนาะ แลกหมัดกันไป แล้วจะสังเกตว่า โอเค เครื่องบิน Interceptor ผมจะไม่ spot เนาะ แต่คือจะไล่กวดได้ไวมาก ตอนนี้ผมหยิบมาเป็น Interceptor กันไว้นะ
Истребитель взлет произвел.
โอเค อาจจะไม่ไล่ไม่ได้เพราะว่าศัตรูเอ่อบินออกเร็ว บินออกทัน เราปล่อยไปครับ เราไม่ได้ เราไม่ต้องใส่ใจแล้ว ช่วงต้นเกมก็ประมาณนี้ครับ Interceptor นะ จะวางดักอะไรง่าย อืม ถ้าเป็นพวกเรือที่ไม่ระมัดระวังตัวก็จะพอก็จะ เอ้ย เครื่องบินที่ไม่ระวังระวังตัวก็ปรับ อาจจะไปเลยอะไรอย่างนี้ ก็มี เดี๋ยวจะดูในดูในระหว่างคลิปก็จะเจอนะครับเครื่องบินตอร์ปิโดฝ่ายตรงข้ามมานะ เราก็หยิบมาเหมือนกันจิกิชิมะนี่ขอ อ่า Data นะ เราทำให้ได้ แต่เราแค่บินไปเท่านั้น บินไปให้เห็น พอเราหมดปุ๊บก็คือหมดหน้าที่เรา เพราะว่าเราไม่ได้มีเครื่องบิน spot โจมตีจอร์เจียนะครับ repair ก่อนเลย วักกลับนะครับ ได้มาสี่ลูกนะ เกือบสองหมื่นน่ะ
Начинаю атаку.
โดนล้างเครื่องบินไปเยอะอยู่นะ ทิ้งได้อีกสี่ลูกนะ ต้องรอดูว่าจะได้จะฮิตเท่าไหร่ ฮิตสองนะ ตอนนี้เรืออูเราเจอปัญหานะ เจอมาโซ
Нужна разведка.
Истребитель взлет произвел.
เปิดเครื่องบิน อ่า Interceptor ดักไว้นะ อ่า เราโดนแล้วเหมือนกัน โดนเกี่ยวนะ เสียเที่ยวเลย เครื่องบิน fighter อ่า เครื่องบิน Attack นี้มักจะหนีจากเครื่องบินพวก fighter ได้ไวอะไรพวกนี้ เพราะงั้นอาจจะมีปัญหาในช่วงงานกับเขาโจมตีไปที่เคมลิมนะ ได้มาเจ็ดนะ แล้วก็เซตไฟสองนะ ส่วน Essex ฝ่ายตรงข้ามนี้ได้ Neapolis ไปแล้วนะ เป็น First Blood ด้วย
Союзники, поддержите огнем по указанной цели.
大空をかけよ。
ได้คิมลิมมานะ จากไฟที่เซตไว้ตั้งแต่ตอนเมื่อกี้นะ
Линкор врага потоплен.
Союзники, поддержите огнем по указанной цели.
Союзники, сфокусировать огонь на цели.
มาเสกนี่คือเข้ามาประชิดมากนะ เข้ามาใน site แบบไม่กลัวเลยเลย แล้วก็ดูเหมือนว่าเรือ อู สี่ห้า ฝ่ายตรงข้ามนี่คือก็เข้ามาใน site A เหมือนกัน ส่วนของเรานี่คือไปถึง Essex ฝ่ายตรงข้ามแล้วนะ ก็ถือว่าทำหน้าที่ที่เรียกว่ากดดันศัตรูเลย
Союзники, захватываем точку.
ได้มาเจ็ดลูกเมื่อกี้นะ ถือว่าไม่แย่ เจอมาโซนะ เราไม่ต้องหันไปมองอะเราทิ้งไว้ได้เลย เพราะไม่ใช่หน้าที่เรา
Назад!
จะสังเกตว่าเครื่องบินผมบินอย่างนี้เพราะว่าดูเครื่องบิน bomber ฝ่ายตรงข้ามนะ เปิด ตัดไว้นะ
Истребитель взлет произвел.
Essex ต้องเอาเครื่องบินกลับนะ ไม่งั้นก็โดนเต็มๆนะ อย่างนี้นะครับ Interceptor ไปแล้วนะ ไม่มีผลนะครับ หนีไปไม่มีผล ไม่มีผลประโยชน์อะไรทั้งสิ้นนะ รออีกรอบได้นะ แต่คงไม่ทำแล้วแหละ เพราะว่าเราต้องโจมตีแล้ว
Захожу на линию атаки. Внимание, передаю координаты цели.
ไม่ได้ นะ ไม่เป็นไร มาหาเอ่อมาโซนะ เรา รู้ตำแหน่งแล้ว เก้าพันเจ็ด นะครับ ไม่แย่เลยนะ ยามาโตะฝ่ายตรงข้ามติดเรืออูของเราไปแล้วนะ เหลือกาโต้อย่างเดียวนะตอนนี้ ที่จะ spot ตำแหน่งให้เพื่อนอะไรนี้ได้นะ อย่า อย่าคิดว่าแบบเออ ซี วี อย่างสาย support อย่างเราจะ spot ได้นะ คือไม่ใช่นะ spot spot ได้นะ แต่ หน้าที่ไม่ใช่ spot เป็นหลักนะ มันทำแบบนั้นไม่ค่อยได้นะ บินกวดไปหาทางด้านของ เอ่อ วอลเชสเตอร์ที่หลบหลัง island นะ เพราะว่า เราอยากทราบว่าวอลเชสเตอร์ลำเนี้ยอยู่ตรงไหนแล้ว มันจะเป็นผลประโยชน์ให้กับทีม แล้วก็เปิดตำแหน่งให้กับ เพื่อนด้วย จะได้เล่น ใน เอ่อ ตาม Data ได้ โจมตีไปที่ เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะครับ Attack สี่ลำนะ แปดลูก มาดูนะครับว่าจะได้กี่ ลูกนะ จะฮิตเท่าไหร่ ฮิตแปดเลยนะ ได้มา หนึ่งหมื่น นะครับ กาโต้ของเราโดนมาโซปิดไปนะ เดี๋ยวเราจะ เมื่อกี้เราเปิดตำแหน่งของ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แล้ว แล้วก็เดี๋ยวเพื่อนก็คงจะจัดการต่อ ได้ อะไรเช่นนี้แหละ ชวีเฟนนะ สาย Close Combat นะ ก็ แนบชิดแล้ว ไม่โดนเห็นด้วย ดีนะชวีเฟนไม่โดนเห็นด้วย ถือว่าดีมากนะ ตอนนี้โดนเห็นแล้ว น่าจะเรดาร์แล้วแหละ ไม่ก็เห็นทั่วไป ทุกลำอยู่ตรง เอ่อ ด้านขวามือของ island นะ ซึ่งเราก็ แน่นอนครับว่าถ้าเอาเครื่องบินต่อไปนี่คือแตกหมดแน่นอน ก็บินต่ำนะ หลบ ไอ เอ แล้วก็โจมตียามาโตะแทน จอร์เจียนี่คือถอยเกินไปนะ คือไม่ควรเล่นแบบนั้นนะ ได้มาสองลูก เอ้ย สี่ลูกสิ สองลูกห้าพันกว่าๆ กันต่อดีมากนะ จอร์เจียได้ เอ็กซ์ เอ็กซ์ ไปนะครับ ยิงด้วย เอช อี อ่า ได้มาสี่ลูกนะครับ การต่อยามาโตะนี้ดีมากนะ อย่างที่เรารู้กัน แล้วลองมาเปรียบเทียบว่ายอร์กทาวน์นี่คือจะ damage ต่อจะเหลือเท่าไหร่ มันแทบไม่มีเลยนะ อืม เก้าพันสามร้อย นะครับ เพนหกนะ พิษร้ายนะครับ ยังติดอยู่นะ กับที่นาโปลีนะครับ ไฟนะ ล้างไปแล้วนะครับ และมีเครื่องบิน fighter คุมหัวนี่คือเราไม่ได้ไปยุ่งนะครับ rocket เราหยิบมานี่คือเอามาสู้กับเรือใหญ่กับเรือช้านะ
Захожу на линию атаки.
Наша команда близка к победе.
สิบเอ็ด ลูกนะครับ เซตไฟสองนะ นาโปลีโดนปิดไปนะครับ เหลือแค่ยามาโตะนะ มาโซนี่คือ แน่นอนว่าหนีไปแล้วนะ แทบไม่ใช่ปัญหาแล้ว
空を裂く鷹のごとし、攻撃隊発進用意。
ปิดยามาโตะไปแล้วนะครับ เป็นที่เรียบร้อย
Вражеский линкор потоплен.
บินกวดหานะ อยู่ระยะเนี้ยแหละ
Пять минут до конца боя.
เพราะโดน detected อยู่นะ เจอแล้วนะครับ
Союзники, сфокусировать огонь на цели.
จบเกมไปที่เรียบร้อยนะ แบบนี้นะ
無害そうな顔つきに惑わされたら痛い目に遭う。つまりはこういうことです。
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ แล้วก็สนับสนุนพวกเราได้ที่ลิงก์ข้างล่างนะครับ Tipme นะ ต้องไปแล้วครับ สวัสดีครับ